จะลดคอเสื้อยืดตัวนี้ให้แคบลงนะคะ อาการก็คือคอเนี่ยย้วยนะคะย้วยยาน วิธีการแก้นะคะ วิธีการแก้ก็คือเราก็จะต้องเลาะนะคะ จุดแขนตรงนี้ออกก่อน แล้วเราก็เลาะเส้นดามตรงนี้ออกนะคะ ไอ้เส้นดามตัวนี้ต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบนะว่าเราเลาะออกแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะใส่กลับคืนเข้าไปได้ เพราะว่าวิธีการใส่เนี่ยเขาจะใช้เป็นจักรนะคะคล้ายๆจักรลาใส่ซองเส้นเนี่ยแล้วเขาก็ลา รอบไปเลยแบบนี้เนาะเราไม่สามารถทำได้นะคะ คือเลาะออกได้แต่ไม่สามารถที่จะใส่เข้าไปให้เหมือนเดิมได้นะ อันนี้ลูกค้าต้องเข้าใจนะคะ ถ้าจะส่งมาลด คอให้ที่กว้างให้แคบนะคะ เนี่ยเราจะต้องเลาะมาถึงไหล่เลยอะเพราะว่าเราจะต้องเก็บที่ไหล่นะคะ การแก้ไขคอจะต้องเก็บที่ไหล่เพื่อให้คอแคบถึงจะลดซกคอได้นะคะ ตัวนี้เรียกว่าซกคอนะคะซกคอหรือว่าลิปหรือว่า บุ้งหล่อบุ้งอะไรเนี่ยเขาเรียกกันแบบนั้น ภาษาเสื้อยืดนะคะ ภาษาช่างเสื้อยืด ด้านนี้เขาจะเป็นโซ่นะคะ เป็นด้ายโซ่ เขาใส่เพื่ออะไร เขาใส่เพื่อ ไม่ให้ไหล่ของเสื้อเนี่ย ไหล่ตรงเนี้ยย้อยยานหรือว่าย้วยนะคะ ดามไว้นะคะ ถ้าเราไม่ซีเรียสมันก็ไม่ได้ เป็นอะไรนะ เนี่ย ถ้าเราไม่ซีเรียสกับ รูปรูปแบบตรงนี้นะคะ ก็จะเลาะออกแบบนี้ เลาะออกมาเขาจะเป็นเส้นแบบนี้นะคะเขาเป็นเชือกกุ้นสำเร็จ ถ้าหากว่าเราใส่ด้วยการเย็บเข้าไปเนี่ย มันก็จะไม่สวยเหมือนกับใช้จักรเนาะ ก็เลยไม่ไม่ไม่ใส่กลับไปให้ลูกค้านะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเลาะเลาะ ซกคอออกมาเลยนะ เลาะเสร็จแล้วเรามาดูนะคะ มาดูนะคะ นี่ไหล่หน้านะคะ อันนี้ไหล่หลัง ถ้าหากว่าเรา เลาะเสร็จแล้วปุ๊บแล้วเราก็โค้งตัดตรงนี้มาเลยนะอ่าตรงนี้เขาก็จะล้ำกันนะคะ จะล้ำกันเพราะว่าคอหลังเนี่ยเขาแคบอยู่แล้ว ที่ลึกเนี่ยก็คือคอหน้านะคะ ที่ลึกเนี่ยก็คือคอหน้าของตัวเสื้อ เนี่ย เขามีความลึกขนาดนี้เลยนะเขามีความลึกขนาดนี้เลย แต่คอหลังเนี่ยเขานิดเดียวแค่นี้ ฉะนั้นเราจะตัดแต่ชิ้นหน้านะคะ เราจะตัดแต่ชิ้นหน้า เราก็จะยกขึ้นแบบนี้นะคะ ให้เท่าชิ้นหลังแบบนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะเท่าเดิมนะคะ ตรงไหล่เนี่ยเท่าเดิม แต่ส่วนคอเนี่ยเราจะ เก็บแบบนี้นะคะ โค้งทุกส่วนติดแล้วเราจะมาจับนะคะเราจับชิ้นตัวเสื้อชิ้นหน้าให้ยกขึ้นนะคะส่วนชิ้นหลังจะอยู่ด้านนี้เราจะจับ คอล้ำจากไหล่มาประมาณสามกระเบียดถึงหนึ่งนิ้วนะคะมาทางด้านชิ้นหลังแบบนี้นะ แล้วเราพอเราจับตรงนี้ไว้ปุ๊บเราก็ยกยกนะคะยกยกไล่คอนะคะ ไล่รอบคอให้เขาเท่ากันแบบนี้ จับแบบนี้นะคะ ขีบไว้ ขีบไว้แล้วก็ไล่ อ่าความกลมของคอเนี่ยให้ให้เขามาอยู่ประมาณแบบนี้นะคะให้เขาโค้งเท่ากันแบบนี้ เราก็ขีบไว้ด้านหนึ่งแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาซกเดิมนะคะซกเดิมของลูกค้า มาวางทาบ มาวางทาบนะคะวางทาบดูแบบนี้เห็นไหมคะเราเก็บหายไปประมาณสองนิ้วละ สองนิ้วไม่พอนะคะสองนิ้วไม่พอเรามาวางแบบนี้ วางให้เท่ากันก่อนแบบนี้นะคะส่วนที่เกินสองนิ้วเนี่ยเราจะตัดทิ้งอยู่แล้วเนาะแล้วเราก็หักเข้าไปอีกนะคะหักเข้าไปอีกประมาณ ลบออกอีกประมาณสองนิ้วนะคะจาก จากคอเดิมของตัวเสื้อเนี่ย เนี่ยนะคะอันนี้เราที่ยื่นมาเนี่ยเราต้องทิ้งอยู่แล้วนะคะเราทิ้งอยู่แล้วแล้วเราก็มาดูอีกว่าไอ้ส่วนที่เราทิ้งไปแล้วแล้วเหลือเท่าไหร่นะคะซกคอเหลือเท่าไหร่เนี่ยแล้วเราก็มาดูนะคะหักออกจากคอคอเสื้อเนี่ยอีกประมาณสองนิ้วนะคะ ตรงนี้ไปเย็บต่อกันนะคะเปิดแล้วก็เย็บต่อกัน แบบนี้นะ เย็บต่อซกมาแล้วเราก็แบแบบนี้นะคะพับแบบนี้ ให้เขาเป็นซกอันเดิมของลูกค้า เราเอารอยต่อนะคะวางตรงเส้นที่เราล้ำมาสามกระเบียดถึงหนึ่งนิ้วนะคะรอยต่อวางตรงนี้ แล้วเราก็จับที่เราขีดไว้นะคะให้ตรงกัน ดึงนะคะดึงซกนะคะดึงซกให้เท่ากับตัวเสื้อ พอเราเข้าเสร็จแล้วโค้งเสร็จแล้วเรามาอ่าเช็คดูนะว่าเราโค้งเนี่ยมันมันมีตกหล่นไหมนะคะเนี่ย ถ้าหากว่าไม่มีเราก็จะไปติดป้ายนะคะติดป้ายลูกค้าที่คอ จับไหล่ตรงกันแบบนี้นะคะใช้ช็อคติ๊กไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็ไปติดป้าย ติดป้ายก็คือเอาป้าย วางไว้ข้างล่างแบบนี้นะคะแล้วเราก็เย็บด้านบนแบบนี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป ลารอบคอให้ลูกค้านะคะ แก้เสร็จแล้วคอก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือคอที่เราแก้ไขเสร็จแล้ว หากว่าชอบวิธีการซ่อมผ้าก็ทักถามมาได้นะคะถ้าหากว่าไม่ได้ดูคลิปแล้วก็ทักถามมาว่ามีตัวอย่างที่ซ่อมเสร็จแล้วไหมอันนี้คือไม่มีนะคะการซ่อมผ้าก็คือจะได้ประมาณนี้ก็คือการลด คอที่ย้วยยานนะคะได้ประมาณนี้นะคะวิธีการทำของร้านเราเนาะ